เทศบาลเจ็ดนี้สมศักดิ์ศรีเชียงรายนคร งานสถิตบวรอบรมสั่งสอนกุลบุตรธิดา ส่งเสริมให้เชี่ยวชาญกิจกรรมทุกด้านมุ่งพัฒนา หลักสูตรสองภาษาจริยางามตาชื่นใจ เกี่ยวข้าวพร้อมมุ่งมั่นช่วยกันสร้างชื่อดวงใจ สามัคคีมีน้ำใจอยู่ที่ไหนไว้เกียรติของเรา
สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับครูชาติชายเบญจวรรณกับการเรียนรู้วิชาหน้าที่พลเมือง วันนี้ครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่องของการเป็นศาสนิกชนที่ดี ซึ่งเนื้อหานี้อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สำหรับการเป็นศาสนิกชนที่ดีในแต่ละศาสนามีหลักการปฏิบัติอย่างไร เรามาเรียนรู้กันเลย การเป็นศาสนิกชนที่ดีนะครับในแต่ละศาสนาล้วนแล้วแต่มีหลักการปฏิบัติต่างกัน วันนี้ครูจะพูดในหลักการเบื้องต้นสำหรับศาสนาที่มีคนส่วนใหญ่ให้การนับถือในประเทศไทยนะครับ ได้แก่ศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ และศาสนาอิสลามสำหรับศาสนาพุทธนั้นมีหลักการปฏิบัติคือ หนึ่ง การทำบุญใส่บาตรเป็นประจำ ชาวพุทธเชื่อว่าการทำบุญใส่บาตรเป็นการสะสมบุญ เป็นการสร้างความดีให้แก่ตนเองนะครับ ซึ่งการทำบุญใส่บาตรเนี่ยถือว่าเป็นการให้ทานแก่พระสงฆ์นั่นเองนะครับ ซึ่งการทำบุญใส่บาตรเนี่ยเป็นแนวปฏิบัติที่ดีที่มีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สอง รักษาศีลห้าให้มั่นคงและปฏิบัติตามหลักธรรมของศาสนาพุทธนะครับ ชาวพุทธเชื่อว่าถ้าคนเราทุกคนเนี่ยหรือชาวพุทธทุกคนเนี่ยรักษาศีลห้าและปฏิบัติตามหลักธรรมของศาสนาพุทธปัญหาต่างๆทางสังคมก็จะไม่เกิดขึ้น สาม เข้าร่วมศาสนพิธีนะครับ ซึ่งชาวพุทธเนี่ยมีความเชื่อว่าถ้าเราทุกคนเนี่ยได้เข้าร่วมพิธีกรรมแล้ว นอกจากจะได้บุญแล้วนะครับ ยังถือว่าเป็นการปฏิบัติตนเพื่ออนุรักษ์สืบทอดศาสนาให้คงอยู่คู่กับสังคมไทยตลอดไป ต่อมาเป็นศาสนาคริสต์นะครับ ศาสนาคริสต์ก็มีหลักการปฏิบัติสำคัญได้แก่ หนึ่ง การเข้าร่วมศาสนพิธีที่โบสถ์นะครับ สอง รักและให้อภัยผู้อื่น โดยศาสนาคริสต์เนี่ยเชื่อว่าหลักของความรักจะทำให้โลกนี้เกิดสันติสุขและเกิดสันติภาพ สาม ศึกษาพระคัมภีร์นะครับ ซึ่งการศึกษาพระคัมภีร์ถือว่าเป็นการศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับหลักธรรมของศาสนาคริสต์และยังเป็นแนวทางในการอนุรักษ์สืบทอดศาสนาคริสต์ให้คงอยู่คู่กับสังคมไทยตลอดไปนะครับ ต่อมาก็เป็นในเรื่องของศาสนาอิสลาม ประกอบไปด้วย หนึ่ง การทำละหมาดเป็นประจำ สอง การเข้าร่วมพิธีกรรม และ สาม ปฏิบัติตามหลักคำสอนนะครับ เพราะฉะนั้นหลักปฏิบัติของทั้งสามศาสนานี้ถือว่าเป็นหลักปฏิบัติที่ผู้ที่นับถือแต่ละศาสนาต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะครับ ถ้า ศาสนิกชนในแต่ละศาสนาสามารถปฏิบัติตามหลักการปฏิบัติของแต่ละศาสนาได้อย่างถูกต้องและอย่างเคร่งครัดนะครับ ก็ทำให้ศาสนานี้คงอยู่คู่กับสังคมไทยตลอดไปนะครับ อันนี้คือเนื้อหาของการเรียนในครั้งนี้ สำหรับ คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่ตรงนี้เป็น คิว อาร์ Code ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของนักเรียนโดยตรงนะครับ โดย คิว อาร์ Code ภาพแรกเป็น คิว อาร์ Code ของไทยรู้สู้โควิดกระทรวงสาธารณสุข คิว อาร์ Code ภาพที่สองเป็น คิว อาร์ Code ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายนะครับ ถ้านักเรียนต้องการติดตามข่าวสารเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า หรือประกาศคำสั่งต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้อง นักเรียนสามารถสแกน คิว อาร์ Code ภาพที่หนึ่งกับภาพที่สองเพื่อไปติดตามข่าวสารได้ และต่อมาก็เป็น คิว อาร์ Code ภาพที่สามเป็น คิว อาร์ Code ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาเรียนรู้นะครับ หลังจากที่นักเรียนเรียนจบกับครูไปแล้ว นักเรียนสามารถสแกน คิว อาร์ Code ภาพที่สามเพื่อไปศึกษาเรียนรู้เนื้อหาเพิ่มเติมประกอบกับการเรียนรู้ในครั้งนี้ได้เลยนะครับ ท้ายที่สุดนี้ครูขอขอบใจนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะครับ ครูขอให้นักเรียนทุกคนดูแลสุขภาพของตัวเองด้วย ตั้งใจเรียนมีวินัยใฝ่เรียนรู้ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ